เฮ้ย ทำไมรถมันขยับอย่างนั้นวะ ใครทำอะไรรถกูเนี่ย เฮ้ย มิ้น ทำอะไรอ่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะทำไมรถขยับแบบนี้นี่ มิ้น
โอ้ย
นี่
อะไรเนี่ยซัน
อะไรเนี่ย ทำไมรถมันขย่มแบบเนี้ย และไอ้นี่เป็นใครฮะ ฮะมันเป็นใครพูดมาเลยนะ
ก็ ซันบอกว่าเบาะรถมันมีปัญหาให้ฉันโทรเรียกช่างฉันก็เลยเรียกเขามาซ่อมนี่แหละ
สวัสดีครับ ผมเป็นช่างซ่อมเบาะครับ
เออรู้ว่าเป็นช่าง แต่ ทำไมไม่ให้เขาซ่อมคนเดียว มิ้นจะเข้าไปทำไมแถมรถยังขย่มอีกอะ
เออก็เบาะรถมันหนักมากแล้ว ช่างก็ยกคนเดียวไม่ไหวอ่ะฉันก็เลยเข้าไปช่วยยกนี่ฉันใช้แรงตั้งเยอะเลยนะเนี่ยกว่าเบาะจะหลุดออกมาได้ดูสิมือฉันเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ
ครับ
นี่ ค่าจ้างค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ถ้ามีอะไรเสียเรียกผมได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คุณกลับมาเหนื่อยๆเนี่ยเข้าไปกินข้าวก่อนสิฉันทำอาหารเตรียมไว้ให้
อืม
ไป
เฮ้ย นั่นมันขโมยเปล่าวะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้โทรหาคุณซันละ
คุณเจมส์ โหลครับคุณเจมส์ว่าไงครับ
เออคุณซันครับ ผมเห็นใครก็ไม่รู้ครับมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านนะครับตอนนี้เข้าไปข้างในแล้วครับคุณซัน
อะไรนะครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ตายแล้ว แล้วมิ้นอยู่คนเดียวด้วยอ่ะ ต้องรีบกลับบ้านแล้ว
แป๊บนึงนะคะ ว่าไงคะซัน
มิ้นคุณฟังผมนะตอนนี้มีโจรเข้าบ้านเราคุณระวังตัวด้วย แต่ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้ว
ฮะโจรเข้าบ้านแล้วตอนนี้คุณอยู่หน้าบ้านแล้วเหรอคะ
อะไรนะคุณ ผัวเขาอยู่หน้าบ้านเหรอ แล้ว ผมจะทำไงอะ
โอ๊ยฉันขอคิดก่อนแป๊บนึง เฮ้ย อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว เอ้ยอย่าค่ะ
เฮ้ยคุณจะห้ามผมทำไมอ่ะผมจะตีมัน
คุณจะตีเขาไม่ได้นะคะ เขาเป็นช่างไงคะ
ทำไมผมจะตีไม่ได้อ่ะ เอ้า
สวัสดีครับผมช่างคนเดิมไหมครับ
พอดีว่าทีวีมันเสียนะคะ ฉันก็เลยตามช่างให้มาซ่อม นี่ยังไม่ได้ซ่อมท่อน้ำที่รั่วในครัวเลยอะ
ก็คุณเจมมาสิเขาโทรไปบอกว่า มีโจรเข้าบ้านอ่ะ
ไอ้เจมส์ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงเลยไว้
เออ ผมซ่อมเรียบร้อยนะครับไงขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ ค่าตัว ค่าแรงของคุณนะคะ วันหลังเนี่ยฉันจะใช้บริการใหม่นะคะ
อ๋อขอบคุณมากครับ ขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิครับ เอางี้ไหมครับ อยู่ทานข้าวกันก่อน ถือว่าเป็นการไถ่โทษแล้วกันนะครับที่เมื่อกี้เนี่ยผมเกือบทำร้ายร่างกายคุณนะครับ
เออ
ว่าไงครับ
อ๋อ ก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
ดีครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้มิ้นเนี่ยเขาเตรียมอาหารมาให้นะครับ
ครับ
เกือบไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
พูดถึงเนี่ยเรายังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับผมซันนะครับ
ผมช่างแชมป์ครับ
ครับคุณแชมป์ทานเยอะเลยนะครับถ้าไม่อิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมให้มิ้นเนี่ยเขาสั่งเพิ่มให้นะครับ
โอ้คุณซันไม่ต้องหรอกครับแค่นี้ก็มากพอแล้วครับคุณซัน
ครับ
โอ้คุณซันครับ คุณซันนี่โชคดีมากนะครับที่มีแฟนเป็นคุณมิ้นเนี่ยทั้งสวยและเก่งเลยนะครับ
ใช่ครับผมโชคดีมากครับที่มีเขาเป็นแฟนถ้าไม่มีเขาเนี่ยผมไม่รู้เลยครับว่าทุกวันนี้ผมจะอยู่ยังไง <laughs> ว่าแต่คุณแชมป์นะครับมีแฟนหรือยังครับ
โอ้โหมีแล้วครับคุณซัน เป็นแม่บ้านอยู่แถวนี้แหละครับถ้าคุณซันต้องการใช้บริการเนี่ยเรียกได้เลยนะครับ
ได้สิครับถ้าวันหลังเนี่ยผมเรียกใช้งานแล้วกันนะครับ
ครับ
เออ ผมขอดูรูปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ แหม
นี่ครับ
โอ้คุณแชมป์ครับ น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอบคุณนะครับ พูดถึงก็โทรมาพอดีเลยครับขออนุญาตรับแป๊บนึงครับคุณซัน
โอ้ยตามสบายเลยครับ
จ้าที่รัก ว่าไงจ๊ะพอดีว่ากินข้าวอยู่ที่บ้านลูกค้าพี่กำลังจะกลับแล้วแหละ จ้ารักนะเดี๋ยวเจอกันที่รักจ้าจ้าจ้า คุณซันครับ
ครับ
พอดีว่าผมต้องขอตัวก่อนนะครับแฟนผมรออยู่
อ๋อได้ครับคุณแชมป์ไม่มีปัญหาครับวันหลังเนี่ย ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมให้มิ้นเนี่ยเขาติดต่อไปแล้วกันนะครับ
ครับ ขอตัวก่อนนะครับคุณมิ้น
ใช่ครับ ฮัลโหลครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
วันนี้วันหยุดนี่คะ คุณจะเก็บกระเป๋าไปไหนอะ
คืออย่างนี้นะ ผมมีงานด่วนนะ ต้องไปต่างจังหวัดทั้งสามวันนะ
โหสามวันเลยเหรอคะ
อืม
แบบนี้เนี่ยฉันก็คิดถึงคุณแย่เลย
นี่ ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน ผมก็ไม่อยากไปไหนอ่ะ แต่เพื่องานอ่ะ
เอาเถอะค่ะ ฉันเข้าใจ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมโอนเงินให้คุณแล้ว ช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ย ถ้าคุณอยากไปช้อปปิ้งอยากไปทำอะไรเนี่ย ก็เต็มที่ได้เลยนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าไงผมรีบไปก่อนนะ เดี๋ยวตกเครื่องเอา
ได้ค่ะ ฮัลโหล ช่างแชมป์เหรอคะ พอดีว่าพัดลมที่บ้านมันเสียนะคะ อยากจะให้ช่างแชมป์เนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย พอดีว่าสามีฉันไปต่างจังหวัดหลายวันเลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ
เออ ไม่ทราบว่าพัดลมเสียเนี่ย เสียตรงไหนเหรอครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ย นี่
นี่แกเป็นใครอ่ะ เข้ามาในบ้านฉันได้ไงฮะ
โอ้โห ไม่โง่จังวะ ก็เป็นโจรนี่ไง ของมีค่ามีอะไรเนี่ย ส่งมาให้หมดนะ ไม่งั้นพวกแกสองคนผัวเมียเนี่ย ไส้ไหลแน่ เอาไง
เออ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ อยากได้อะไรเอาไปให้หมดเลยครับแล้ว ผมก็ไม่ใช่ผัวอีนี่บ้านนี้ก็ไม่ใช่ของผม อยากได้เอาไปเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะ หมายความว่ายังไงวะ
เออผมผมผมแค่สนุกกับมันเฉยๆครับ เอางี้นะครับผมสัญญาว่าถ้าคุณปล่อยผมไปเนี่ย ผมจะไม่แจ้งความอะไรกับคุณทั้งสิ้นเลยครับ
นี่ แกกล้าเอาตัวรอดแบบนี้ได้ไงไอ้ทุเรศ
ก็มันจริงนี่หว่า ฉันยังมีเมียอยู่แล้วฉันก็รักเมียมากด้วย ส่วนแกเนี่ยจะเป็นยังไงผัวคงไม่สนใจหรอกมั้ง
ไอ้บ้า
เฮ้ย พอได้แล้ว จะเถียงกันทำไมวะ ฮะ นี่อย่าบอกนะ ว่าพวกมึงสองคนเนี่ย เป็นชู้กันอะ
เออก็ ก็ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โห มึงสองคนนี่มันชั่วได้ใจจริงๆนะ นี่ถามจริงๆเลยนะถ้าเกิดว่า ผัวแกรู้เมียแกรู้เนี่ยเขาจะไม่เสียใจบ้างไงวะ
นี่ อย่ามาว่าฉันชั่วนะแกเป็นโจรเนี่ยแกไม่ชั่วหรือไง ก่อนที่แกจะว่าคนอื่นเนี่ย แกดูตัวเองให้ดีๆก่อนได้ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันจะมีชู้มันก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลย แฟนฉันเนี่ยวันๆก็เอาแต่ทำงานหาเงินให้ฉันใช้ไม่เคยรู้เลยว่าฉันต้องการอะไรบ้าง แล้วฉันจะมีชู้ฉันผิดตรงไหน
ผิดไหม
ฉัน
ผมเองนี่แหละ
ก็ไหนคุณบอกฉันว่าคุณไปต่างจังหวัดไงคะ
แต่ถ้าไม่ใช้วิธีเนี้ย ฉัน ก็คงจับไม่ได้ ว่าแกเล่นชู้ ยังไงคิดว่าฉันนี่มันโง่นักหรือไงฮะ
ฉันขอโทษนะคะ คือ
ไม่ต้องขอโทษเลยนะ ฉันไม่รับ
แต่นี่มันเป็นครั้งแรกของฉันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันก็ยังไม่เคยมีอะไรกันด้วยค่ะ
มิ้น เลิกตอแหลสักทีไหม ยิ่งพูด ยิ่งเห็นสันดานเลย ครั้งแรกเหรอแหกตาดูมั่งนู่นอะไร กล้องวงจรปิดนี่ไง แล้วพวกแกสองคนทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ฉันเนี่ย คอยดูพฤติกรรมตั้งหลายรอบแล้วทีเนี้ยได้รู้ความจริงสักที
แต่ว่า
ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้น มึงไปเก็บข้าวของนะ แล้วก็ออกจากบ้านกูไปซะ แล้วอย่าคิดนะ ว่าเงินแม้แต่บาทเดียว กูจะให้ ไป ส่วนมึง ไอ้ช่าง กูมีเซอร์ไพรส์ให้มึงด้วย
มี่
ไอสารเลว ระหว่างแกกับฉันเนี่ยเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
เอ้ยมี่มี่โดนมี่
เป็นยังไงบ้างคะพี่ซันสบายตัวไหม
สบายสิครับ สบายไปทั้งตัว ทั้งใจเลย หนูนี่เก่งมากเลยนะคะ แผนของหนูเนี่ย ยิงปืนทีเดียว ได้นกตั้งสองตัว เป็นอะไรเนี่ยฮะ
พี่ซันเมื่อไหร่พี่จะเลิกกับแฟนพี่สักทีอะ หนูไม่อยากตกอยู่ในสถานะแบบนี้แล้วนะ
โอ้ยหนูใจเย็นก่อนสิคะ พี่ยังหาทางเลิกกับมันไม่ได้เลยอะ และ อีกอย่างหนึ่งนะ มิ้นก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยถ้าเกิดพี่ไปบอกเลิกมันเนี่ยพี่ก็ดูเป็นผู้ชายไม่ดีดิจริงไหม
ถ้าอย่างนั้นหนูมีแผน
แผน
ฮัลโหลว่าไงซัน
เออ มิ้น วันพรุ่งนี้เนี่ย ช่วยโทรตามช่างแชมป์เนี่ย มาซ่อมเบาะรถยนต์หน่อยสิ
โอ้ยรอซันกลับมาก่อนไม่ได้เหรอ
โหคุณ กว่าผมจะเลิกงานก็เย็นแล้วอะ ช่างเขาก็ไม่มีเวลาว่างมาพอดีอะ
อ่าก็ได้เดี๋ยวฉันโทรให้ละกัน
โอเค ยังไงผมฝากด้วยนะ เดี๋ยวผมส่งเบอร์ช่างให้
โอเคค่ะ ฮัลโหลค่ะช่างแชมป์เหรอคะ
แบบนี้เนี่ย ต้องยกความดีความชอบให้หนูนะคะ ว่าแต่ รางวัลเป็นอะไรดีนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรางวัลก็เป็น รางวัลคนชั่วแห่งปีดีไหม นะ